ที่สุดเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยปุ๊บปุ๊กกี้ปุ๊กกี้ดูแลตัวเองโอ้โหหน้าผมเออนิดนึงนะเพราะเออปุ๊กกี้ค่อนข้างปลื้มวงนี้พิเศษ
เป็นวงที่ เป็นวงที่ฉันชอบมากจริง
ครับ อ่านี่ดูท้ายแถวเริ่มบางแล้วนะฮะน่าจะเป็นวงท้ายๆแล้วนะฮะ
เริ่มกันกันมาแล้ว
อ่าคุณจัดการเลยคุณอยากจะคุยแล้ว
โพลีแคทค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย
ชอบมากจริงๆ
เพื่อนผมชอบมากเลยครับอ่า
ดิฉันฟังเพลงคุณในรถทุกวันนะคะลูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม ครับอ๋อฟังระหว่างไปส่งลูกที่โรงเรียนกัน
ค่ะ ใช่ ลูกยังไม่มีนะคะในจุดนี้นะคะชอบจริงๆอ่ะร่วมถ่ายรูปนิดนึงค่ะ
โทษโทษโทษครับ วันนี้พี่เคนวัตนาเบ้วันนี้ก็จัดเต็มนะฮะ
ฉันชอบสไตล์เขามากนะ
เนาะ
มันแบบมีความแบบ เวอร์ซาเช่มีความแปดศูนย์
ใช่
เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์
จริง หลังจากพี่หนูเชิญยิ้มเนี่ยผมก็ไม่เห็นใครแล้วจริงๆนะ
เดี๋ยวสิคุณ
บ้าเขาเรียกว่าแนวบาโรก
ให้เกียรติศิลปินดิฉันด้วยนะคะนี่คือศิลปินในดวงใจดิฉันนะคะ
แนวบาโรกขอโทษขอโทษแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะวงนี้ปีนี้มีผลงานใหม่ๆให้ฟังแน่นอน
เดี๋ยวช่วยไปถ่ายรูปดิฉันด้วยนะคะ
ครับผมเอาเลยก็คือ Pub Hit Song of the Year นั่นเองซึ่งจะเริ่มโหวตได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมครับจนถึงสองทุ่มครึ่งคืนนี้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็การกดโหวตนะคะเมื่อเราเข้ากดในแอปพลิเคชัน JOOX แล้วนะคะอย่าลืมนะคะกรอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรด้วยเพราะว่าได้รับลุ้นรับของรางวัลด้วยคุณโบ
ครับผม ใช่ ใช่เลยครับเดี๋ยวผมสองคนจะได้ไปร่วมโหวตกันด้วย
ฉันจะโหวต
นะฮะทุกคนโหวตกันเลยนะตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยู่ที่ไหนก็โหวตได้
โหวตได้เลยค่ะ
ครับผมอ่ะ
ที่สำคัญกรอกชื่อกับเบอร์โทรด้วยนะคะเพราะว่าติดตามไม่ได้ค่ะ
จริง ครับผมอ๋อเขาบอกว่าเออทางบ้านไม่มีอะไรฮะเขาบอกให้เราพูดวนไปเรื่อยๆห้านาทีเท่านั้นเอง
งั้นเราจะคุยขิงคุยข่ากันเรื่องอะไรดีคะคุณโบ
ครับผม เอาคุยขิงเรามาคุยเรื่องประวัติส่วนตัวของเรากันหน่อยดีกว่า
เรื่องของคุณโบดีกว่าว่าเห็นเดินเข้ามาหลายท่านแล้ว
ครับ อืม
ศิลปินที่คุณโบชื่นชอบมีไหม
ครับผมอิงค์วรันธรครับครับผม
อิงค์วรันธรพูดเร็วมากจริง
ครับผม อิงเดี๋ยวเมียดูอยู่ด้วย
ไม่มีคิดเลยเหรอคะ
เอาเมียดูอยู่ด้วยเอาเลยจริงๆก็มีศิลปินวงอื่นด้วย
ไม่ได้ ใช่
จริงๆที่มีชอบเนี่ยเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเนี่ยก็น้องอิงในช่วงนี้เพลงเขามา
เพลง
สิงโตผมก็ชอบ
สิงโตชอบ
สิงโตก็ชอบนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆวงซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลอะไรบ้าง
เอาจริงเชียร์ไม่ถูก
จริง
คือรักพี่เสียดายน้องทุกคนดีหมด
จริงครับอ้าวระหว่างเราคุยมากันอีกหนึ่งทีมนะฮะ
มาแล้วค่ะ
ขอเชิญด้านนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
เชิญด้านนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาถ่ายรูปกันก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นี่ก็เป็นนะครับเป็นดาราจากทางช่องแปดนะครับผม
สวยหล่อมากจริงวันนี้นะคะ
อ่า มานะครับวันนี้มากันทั่วฟ้าเมืองไทยมากันทุกวงการเลยครับ ด้านในใครมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งด้านในเตรียมตัวกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะผับฮิตซองนะฮะโหวตกันนะฮะจนถึงสองทุ่มครึ่งไปปิดโหวตนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้านในเลยครับผม
มีการกระซิบกระซาบกันด้วยนะคะในจุดนี้
ครับผม เขาบอกเขารู้แล้วว่าจุดของช้างอยู่ตรงไหนเขาจะเดินไปเลยนะครับ
ฉันก็รออยู่
รออยู่กันใช่ไหมฮะวันนี้จัดเต็มฮะ
มีอีกไหมคะ
มีมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมจริงฮะอ่ะเพราะฉะนั้น
เริ่มแล้วเพราะทุกท่านเนี่ยเริ่มเข้าไปภายในงานกันแล้ว
เดี๋ยวน้องๆแฟนคลับนะฮะใครที่มีโอกาสเข้าไปด้านในเตรียมตัวแล้วกันนะครับแล้วก็งานเราจะยาวไปจนถึงนะครับประมาณห้าทุ่มนะฮะแล้วต่อด้วย after party
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อาหารเครื่องดื่มพร้อมจริงๆมากเลยนะคะ
วันนี้ยาวๆพร้อมมากพร้อมมาก รวมถึงโชว์นะคุณผู้ชมครับไม่อยากให้พลาดจริงๆโชว์ได้เด็ดมากโอ๊ะไฟก็ขึ้นกันตรงนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรอยู่นะครับครับผมอ่ะเอาเป็นว่าใครมาแล้วไปเตรียมตัวจับจองที่นั่งก่อนแล้วกัน อุ้ยใครมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะเรายังอยู่คุณตรงนี้นะคะเราก็จะร่วม
สวัสดีครับ
ส่งเขาเนี่ยเข้าไปในงานกัน อ่า Joox ดีเจมาอีกแก๊งหนึ่งแล้วนะคะคุณขาหน่วยก้านดีจริงๆ
อ่า มาคุยหน่อยดีกว่า โอ้ย
เชิญเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ไม่รู้จะเลือกใครดีนะเชิญนะโอ้โห
เชิญเลยค่ะ
เนี่ยเขามาพร้อมกับเครื่องดื่มแล้วอ่า
พร้อมกับเครื่องดื่ม
เตรียมพร้อมเลยอ่ะเราให้ Joox ของเราแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ฮัลโหลเอ่อเป็นดีเจ Resident ดี เจ ของ Joox ครับ ชื่อทีม เค แอล ดี เอฟ ครับผม เอกครับ ครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะเชิญนะคะ
ชื่อชื่อวิวครับ
ดิ
เป็นหนึ่งใน เค แอล ดี เอฟ เค แอล ดี เอฟ ดี เจ
อืมเป็นดีเจของ Joox หน้าที่วันนี้คือ
หน้าที่วันนี้เป็นแขกรับเชิญ แล้วเรา ใช่
มาร่วมงานมาร่วมเชียร์ศิลปินของเรา
แสดงความยินดีกับ Joox ด้วย คือภายในปีที่ผ่านมาเนี่ย Joox โตขึ้นมากแล้ว เราโชคดีที่เป็นปีที่ได้อยู่ใน Joox ก็เลยมาในปีนี้
ให้สนุกกับบรรยากาศงานในวันนี้นะครับเชิญเลยครับผม
เชิญด้านในเลยค่ะขอบคุณค่ะ
Joox Resident นั่นเองนะครับผม อ่ะ
ต่อไปดิฉันขนลุกมากจริงค่ะคุณขา
อุ้ย
เป็นวงรุ่นใหญ่ของเรา
ทูพี่
เฮ้ย
เย้อุ้ยพี่เทเทด้วยสวัสดีครับพี่ขันพี่เทสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ไทย
อ่าจัดเลยครับจัดเลยครับถ่ายรูปเต็ม
ถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ
ครับ แหมวันนี้มาทุกสายทุกแนวเพลงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้บรรยากาศข้างนอกนะฮะศิลปินเทเข้าไปข้างในหมดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครับเราขอโยนนะฮะภาพบรรยากาศไปข้างในเลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
เชิญเลยครับ
ไปค่ะ
ไม่มีวันกลับมา
ไม่มีวันกลับมา